สวัสดีค่ะ มาดามกิ๊กกี้จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็วันนี้เก๋มีรีวิวเนาะรีวิวผิวลูกค้าใหม่นะคะ มาฝากเนาะอ่ะเดี๋ยวบอกลักษณะผิวกันดีกว่านะคะ ก็ผิวลูกค้าจะมีลักษณะผิวมันนะคะ วันนี้มีปัญหาผิวอักเสบมานะคะ มีอาการแพ้ นะคะ มีอาการแพ้ มีอุดตัน มีสิว ทั้งมีหัวปิดหัวเปิด มีทั้งสิว หัวดำนะคะ ผดผื่นนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าแพ้แมสกันเยอะเนาะ ก็จะมีลักษณะผิวอักเสบเกิดขึ้นนะคะ เป็นตุ่มหนองเรื้อรังแบบนี้นะ เป็นลักษณะเดียวกันทั้งสองฝั่งนะคะ บริเวณหน้าผากคล้ายๆกันนะคะ นี่บริเวณหน้าผากนะคะ บริเวณหน้าผากก็จะเป็นสิวอุดตัน หัวผด นะคะ อุดตันหัวปิดหัวเปิดหัวดำแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือสิวอุดตันหัวดำนะ อันนี้คือกดแล้วออกเลยหายเลยนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตฝั่งนี้ครับเอียงให้พี่ไม่ ฝั่งนี้นะคะ คล้ายๆกันนะ ก็เป็นลักษณะอักเสบเหมือนกันนะ เป็นสิวอักเสบ น่าจะเรื้อรังนะคะ เรื้อรังแล้วก็ มีหัวผด อุดตันนะคะ คล้ายๆกันผิวน้องเป็นคนผิวมันนะ เดี๋ยวเรามารอติดตามนะคะ หลังรีวิวนะคะ หลังกดอีกครั้งนะคะ ว่าเรากดออกแล้วนะคะ ผิวน้องจะ ผิวจะโล่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาสิวออกกันเนาะ ก็วันนี้มากดเป็นครั้งแรกนะคะ เจอกับปัญหาอาการแพ้อุดตันนี่แหละนะคะ อักเสบ แล้วเดี๋ยวเราจะดูแลผิวน้องนะคะ แล้วรอติดตามนะคะ กดสิวเสร็จมาร์กหน้าให้น้องใน3ขั้นตอนเนาะ มาร์คขั้นตอนที่1ลดฆ่าเชื้อ ขั้นตอนที่2คือลดรอยแดง ขั้นตอนที่3คือขับสารพิษนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตาม หลังกดกันอีกครั้งนะคะ ฝากรีวิวผิวของน้องไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามเพจของ มาดามกิ๊กกี้จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ก็ เจอกับปัญหาสิวประเภทนี้นะคะ รีบเข้ามาดูแลผิวนะคะ มากดออกแล้วก็รักษาตามขั้นตอนนะคะ ให้ตรงจุดจะได้หยุดทุกปัญหาผิวนะคะ ก็ฝาก คิดคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ให้น้องหายไวๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อย
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ